สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ชื่อแอปนะคะ จากช่อง YouTube app tarot ช่องการพยากรณ์ดวงชะตาด้วย runestones ซึ่งเป็นศาสตร์การพยากรณ์ของชาวสแกนดิเนเวียน และการอ่านพลังงานจากไพ่ประกอบ Lucky Stone และ Lucky Charm นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดูดวงชะตาอย่างต่อเนื่อง และคลิปดูดวงใหม่ๆ จากทางช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อติดตามด้วยค่ะ คลิปวันนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อที่ว่า ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ เราจะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ ไพ่กองที่ 1 ไพ่กองที่ 2 และไพ่กองที่ 3 ค่ะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกกองไพ่ที่ชอบมากที่สุด ตรงใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 pick a card ในหัวข้อที่ว่า ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่และ rune tree เป็นตัวช่วยในการพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันว่าจะมีพลังงานดีๆ ข้อความดีๆ หรือสิ่งดีๆที่มอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอสับไพ่นิดนึงค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของเงินทองที่ผ่านเข้ามานะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักนะคะ ถึงแม้ว่าปีที่ผ่านๆมาความรักของคุณจะรู้สึกเศร้าหมอง จิตใจไม่ผ่องใส มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องวิตกกังวลต่างๆนานานะคะ เหมือนไม่มีความสุขกับเขาเลย แต่สำหรับปีนี้แล้ว ของขวัญที่จักรวาลส่งถึงคุณ ก็จะเป็นเรื่องของความรักที่ดีขึ้นก้าวหน้าเป็นอย่างมาก แต่ขออย่าให้คุณ ย้อนกลับหรือไปคิดกับเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาจนมากเกินไป ถ้าคิดก็ขอให้คิดแล้วเอามาปรับปรุงกับเรื่องความรักนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ที่จักรวาลมอบให้คุณนะคะ คุณต้องตัดสินใจทำอะไรหรือว่า เตรียมใจ ให้เด็ดขาดนะคะ ว่าจะเอายังไงกับเรื่องความรักด้วยสภาพจิตใจที่กล้าแข็ง เข้มแข็งมากขึ้น จะทำให้ความรักของคุณ เปลี่ยนไปในทางที่ดี ถือว่าจักรวาลมอบอำนาจในการตัดสินใจ มอบพลัง มอบสิ่งที่คุณ ต้องการ คือเรื่องของความรักที่ผ่านมา มันไม่มีความสุขเลยแต่สำหรับปีนี้แล้ว เขามอบอำนาจความรัก มอบความเข้มแข็งเรื่องของความรักเข้ามาให้คุณ ขอให้คุณมีความสุข รับกับของขวัญจากในเรื่องของความรักจากจักรวาลนะคะ ยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาใช้ รูนทีเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์หรือว่ามีคำแนะนำพลังงานดีๆเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ รูนทีขึ้นสัญลักษณ์ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานดีๆ หรือข้อความดีๆ คำแนะนำดีๆ ให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ว่าของขวัญ จากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณนั้น จะสำเร็จ ในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณสานต่อรับพลังงานดีๆ จากเรื่องของความรักนะคะ สานต่อความสัมพันธ์ ปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของความรักอดีตที่ผ่านมาที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ หรือว่าสภาพจิตใจที่เศร้าหมอง แต่สำหรับ เร็วๆนี้หรือปีนี้ คุณจะได้รับพลังงานดีๆ จากเรื่องของความรักทำให้คุณตัดสินใจได้มากขึ้น มีแนวทางไปในทางที่ดีขึ้น มี คนที่เข้ามาหรือว่าคนที่คบด้วย เขาก็จะช่วยนำพาเรื่องความรักให้ประสบผลสำเร็จ หรือมีความสุข มีความสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ ขอจบคำพยากรณ์แค่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถาม มีคำแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่และรูนทีเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังหรือเรามาชมกันค่ะ ว่าจะมีของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2มีอะไรบ้าง มีคำแนะนำหรือพลังงานดีๆที่จะมอบให้ เรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นขอสับไพ่นิดนึงนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ห้าไม้เท้า The Chariot และ 10 ไม้เท้านะคะ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ คืองานแล้วก็การเดินทางนะคะเนาะอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การเดินทางไกล แล้วเรื่องงานที่เข้ามาหนักหนาสาหัสอย่างแน่นอนขอให้คุณทำใจเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แต่ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่จักรวาลมอบให้คุณนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ หลายคนต้องพลาดจากการทำงานหรือว่าตกงาน หรือว่าต้องเปลี่ยนงานใหม่ แต่สำหรับคุณแล้วของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ ก็คืองานที่เข้ามาอย่างล้นมือ และก็การเดินทาง การติดต่อสื่อสารนะคะ จากที่ทำงานอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง หรือว่ามีการเดินทางเพื่อหมุนเวียนธุรกิจหลายๆอย่างที่เข้ามานะคะ ถือว่าเป็นของขวัญที่โชคดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ แต่ขอให้คุณนะคะ อย่าทำ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าหงุดหงิดกับเรื่องงานที่ผ่านเข้ามานะ เพราะว่าบางทีมันจะสร้างสถานการณ์หรือว่าความขัดแย้งให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานหรือผู้ที่ทำการติดต่อกับคุณได้ ขอให้คุณปรับใจ ปรับตัว ทำทุกอย่างให้พร้อม มันก็จะเป็นคู่พันธมิตรที่ดีนะคะ ขอแสดงความยินดี กับ คนที่ได้งานใหม่ หรือว่าคนที่มีงานเข้ามาใหม่คนที่งานเจริญเติบโตก้าวหน้ากับของขวัญที่จักรวาลมอบให้ณเวลานี้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มีเงินเข้ามาด้วยนะคะ งานมีเงินมีเป็นสิ่งที่ทุกคนหรือว่าหลายๆคนใฝ่หา แต่สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2แล้ว มีงานมีเงิน ถือว่าเป็นของขวัญดีๆที่จักรวาลส่งตรงถึงคุณ เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์หรือว่า คำแนะนำข้อความดีๆ พลังงานดีๆ จาก รูนทีกันนะคะ ว่าจะมีอะไรฝากถึง ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2บ้าง รูนทีได้สัญลักษณ์รูปตานะคะ ขอให้คุณมองช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่ผ่านเข้ามาทั้งเรื่องงาน เรื่องการเดินทาง ขอให้มองเป็นช่องทาง เป็นโอกาสที่จะปรับปรุงหรือว่าวางแผนให้ดีนะคะ ถือว่า ใช้สายตาที่กว้างไกล มองเหตุการณ์ข้างหน้า มองอนาคตข้างหน้า ปรับเปลี่ยนเวลา ปรับเปลี่ยนการเดินทาง ปรับเปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนวิธีคิด แล้วสิ่งที่คุณจะประสบผลสำเร็จก็จะตามมานะคะ ขอให้ใช้สายตามองเหตุการณ์กว้างไกลในอนาคตข้างหน้านะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน คุณจะได้รับของขวัญดีๆ จากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ ขอจบคำพยากรณ์แค่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือคำแนะนำสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์หรือกดติดตามได้ทาง Facebook ตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างใต้คลิป วันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ และ รูนทรีเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีพลังงานดีๆหรือข้อความดีๆสิ่งดีๆที่จะมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3อย่างไรบ้างเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นขอสับไพ่นิดนึงนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ The Moon 9ถ้วย และ 9เหรียญนะคะ สำหรับอดีตที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ มีความคิดไม่ตกหมกมุ่นกับเรื่องเงินเรื่องงานหาทางออกไม่ได้นะคะไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเลยแบกภาระปัญหาหนักอกอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายมองไปทางไหนก็ไม่มีคนช่วยเหลือเลยนะคะ ทุกอย่างค่อนข้างล้มเหลวค่อนข้างกดดันนะคะ แต่สำหรับปีนี้แล้วของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ จะทำให้สภาพจิตใจของคุณ ที่ขาดตัวช่วยจะเข้มแข็งมากขึ้น นะคะ คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายใหม่หรือว่าเพื่อนใหม่ๆจากการสื่อสารหรือว่าจากโซเชียลมีเดีย นะคะ หรือว่า จากสถานที่ต่างๆที่คุณเคย ไปเที่ยวหาเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เขาจะกลับเข้ามา ช่วยเหลือคุณนะคะทำให้คุณประสบผลสำเร็จไม่ต้องโดดเดี่ยวไม่ต้องแก้ปัญหาอย่างคนเดียวอีกต่อไปทุกอย่าง จะคลี่คลายไปในทางที่ดีปัญหานี้หลุดล่วงไปเลยค่ะเพราะว่าจะมีคนเก่งๆเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแนะนำหาช่องทางหรือว่าทางลัดที่จะทำให้คุณไม่ต้องหมกมุ่นอยู่อย่างคนเดียว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณก็คือ มีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาแนะนำมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเจ้านายที่ดีหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดี อย่างแน่นอนค่ะขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมารับฟังพลังงานดีๆ หรือคำแนะนำดีๆ จากรูนทรีกันนะคะ ว่ามีคำแนะนำอะไรให้บ้าง สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 รูนทรีขึ้นสัญลักษณ์รูปเทียนหรือรูป candle นะคะ เป็นพลังงานดีๆ ที่จะบ่งบอกว่า คุณจะมีแสงสว่าง หลังจากที่ต้องมืดมนกับการแก้ปัญหา หลังจากที่ต้องประสบกับการอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีผู้ช่วยเหลือ ไม่มีใครให้คำแนะนำเลย แต่สำหรับเร็วๆนี้ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งตรงถึงคุณ จะทำให้คุณพบกับแสงสว่าง มีคนเข้ามาให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ เป็นสิ่งดีๆ ที่คุณเตรียมรับได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ขอจบคำพยากรณ์แค่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามหรือคอมเมนต์ สามารถฝากไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ